ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มาแล้วจ้ากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> จัดผมใหม่ด้วยจ้า ผมปกหน้าจ้า สวัสดีค่ะแฟนเพจ ทุกๆคนนะคะก๋วยเตี๋ยวจ้ามานี่ เลิกงานมาก็กินก๋วยเตี๋ยวเอาดูหน้าก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวเส้นของเวียดนามจ้ะนี่จ้าร้อนละอุถ้วยใหญ่คือเก่าจ้ะถ้วยใหญ่ๆเหมือนเดิมจ้ะกินทำไมถ้วยเล็กโลกไม่จำเอาไว้น้ำบ่พอบ่จ้ะนี่ไปเติมน้ำอีกแล้วเนี่ยแต่น้ำเยอะก็ไม่อร่อยนะนี่จ้าเส้นเวียดนามจ้ะเฝอ <laughs> เวียดนามเขาเรียกเฝอบุ้ยไม่มีลูกชิ้นจ้ะมึงสอนซะก่อนดูช้อนซะก่อนจ้ะน่าอร่อยนะเนี่ยชิมมึงอืมก็แซ่บอยู่นะแต่ไม่เผ็ดนะก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องใส่พริกอีกบ่ปรุงเผ็ดๆบ่พี่น้องกินเผ็ดเกินไปก็ไม่ไหวนะรักษายากป่วยและรักษายากเป็นว่าน้ำส้มด้วยจ้ะน้ำมะนาวญี่ปุ่นจ้ะน้ำมะนาวแท้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเชฟแพงเชฟแพงค่ะแซ่บหิวจ้ะหิวเนี่ยผักลวกด้วยนะคะไม่มีงอกจ้ะเออเส้นเวียดนามมันสิเหนียวนุ่มซ้ำใดต้องดูก่อนนะคะถ้วยใหญ่แต่ข้างในตั้นเต้นก็โออยู่นะสบายกินได้อยู่จ้ะหิวมาพี่น้องก่อนอื่นก็กินซะก่อนเถอะหิวอืมอืมเฝอเฝอเส้นเหนียวอืมครั้งแรกเหนียวตัวเนี่ย ถึงของเวียดนามมันเหนียวตัวนี้ อืม ก็แซ่บเลยพี่น้อง เหนียวมาก โอเคอยู่ ตามมีตามเกิด อืม เส้นเล็ก อืม เส้นบ้านเฮามันเปื่อยเร็วแต่นี่ อืม กินยามหิว กินเมื่อเวลาหิวมันก็แซ่บ กินเมื่อเวลาหิวมันก็แซ่บ แฮชแท็กแก่แล้วกินไม่เยอะ <laughs> เข้าใจตรงกันเนาะ เข้าใจตรงกันเนาะ ป้าแก่แล้ว ป้ากินไม่เยอะ อืม แซ่บๆแบบนี้ก็ อาจสิเบิดได้อจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บถึงใจ อืม อืม พูดถึงการกินก๋วยเตี๋ยว ประเทศญี่ปุ่น เพิ่นเอิ้นก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเอิ้นราเมง กินราเมงต้องส่งเสียงนะจ๊ะ เส้นยาวแค่ไหนก็ต้องดูดจ้ะ กูด <laughs> ซอยให้มันความร้อนเข้าไปร่างกายนะ ยามหนาวเขามักกินจ้ะญี่ปุ่น อืม อืม เขาดูดแบบนี้จ้ะ ดังโฮกฮากโฮกฮาก ถ้าบ่ดูดหมายถึงบ่แม่นญี่ปุ่นเด้อจ้ะเด้อ แต่เขาบ่กินเผ็ดจ้ะ บางคนก็ชอบกินอาหารไทย เพื่อนที่ทำงาน คนญี่ปุ่น เอาอาหารไทยไปกินเนี่ยชอบกินเผ็ด ชอบกินเผ็ด กินเก่งกว่าเฮากินเผ็ดเก่งกว่าเฮาผู้หญิงนะเนี่ย พูดถึงผู้หญิง เพื่อนหญิง กินเผ็ดเก่ง อืม เผ็ดเผ็ดอร่อยแซ่บ เคยไปกินกับเพื่อนอยู่ร้านอาหาร ไปเจ็ดแปดคนนี่แหละจ้ะ สั่งกิน เนื้อย่าง ลันจิ นั่งนำกันหกเจ็ดคนนั่งกัน มีเตาเดียวจ้ะ เตาอยู่กลางโต๊ะ เตาย่างเนาะที่เคยเห็นน่ะ แบบที่เห็นเห็นกันนั่นแหละจ้ะ ย่างก็หยิบ มันจะเป็นลันจีลันจีหมายถึงต่อหัว ต่อคนชุดละเก้าร้อยห้าสิบเยนนี่ล่ะเราลงย่างลงย่างเนาะก็ว่าสิกินนำกันได้บ่แม่นเด้อจ้ะของไผของมัน เนื้อของใครของมัน ชิ้นใครของชิ้นมันจำเอา เขาสิบ่ยุ่งบ่กินของเฮา <laughs> เขาสิว่าชิ้นนี้ของเธอ ของเธอเด้อนั่นเนี่ย ของไผของมัน เก็บข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ ญี่ปุ่น อืม เป็นสิตอนนี้วะคันว่าสิไปเลี้ยงเขานี่บ่ได้ จ่ายตังค์นี่ก็จ่ายใครจ่ายมันนะจ๊ะ ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์จ้ะ แคชเชียร์ที่รับตังค์จ้ะบ่แม่นว่าสิมาจ่ายหารฉันเลี้ยงนะวันนี้เนี่ยบ่มีอาจจะมีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีอืม คนญี่ปุ่นไปกินนำกันคือกัน ผู้ชายกัน เขาสิจ่ายบิลไผบิลมันแต่ว่านั่งกินนำกันคุยกัน จะเป็นจั่งซี้ส่วนมากนะจ๊ะ อืม เผ็ดเปรี้ยวอร่อย อืม เผ็ดเปรี้ยวจ้าอืม เปรี้ยวหวานเนี่ยอร่อยนะ ขนาดปรุงเอง มันแซ่บเลย คิดถึงบ้านเนาะพี่น้อง ชายสี่หมี่เกี๊ยวนะ จ่ายใครจ่ายมันจ้า ประเพณีญี่ปุ่น ไม่เปรียบไม่สนใจคนอื่นจ้ะ ทำมาหากินตัวเอง เวียดนามสิเป็นจั่งซั้นล่ะ อย่างที่เล่าให้ฟังแหละจ้ะ ถ้าไม่มีงานมีการก็อย่าอยู่เลยญี่ปุ่น อยู่ไม่ได้ แม้แต่คนญี่ปุ่น อยู่ไม่ได้คันบ่มีงาน ต้องทำงาน หากิน ลูกเต้าโตขึ้น จบแล้วก็ต้องทำงาน ถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็ต้องให้ค่ากับข้าวพ่อแม่ ถ้าไม่อยู่ก็แยกออกมาทดลองชีวิตตัวตัวเองในไอ้บ้าน ในห้องเช่า ทดลองอยู่ว่าสิไหวบ่รอดบ่ เก็บเงินเอง แต่ประเทศเขามีงานกันนั่นนะคะ มีงานกันทุกคน บริษัทรับ ก่อนจะจบม.สาม ออกโรงเรียน พวกบ่เรียนต่อ เขาจะไปดูงานในบริษัทจ้ะ ศึกษาจะดูงานว่าเขาทำได้บ่ สมัครไว้ พอจบแล้วก็มาทำ บริษัทก็ต้องเอื้อต่อโรงเรียน ถ้าเด็กต้องการมาทำก็ต้องรับ เขาเอื้อต่อกันหมด บ่คือบ้านเราเด้อจ้า เว้าสู่ฟัง บ้านเราก็ดีอยู่ บ้านเราก็ดีอยู่ คิดถึงบ้าน อยากให้บ้านเราเศรษฐกิจดี จะได้กลับบ้าน อืมแซ่บจ้ะ เป็นคนที่มักกินเส้นเด้อจ้ะ บ่มักข้าว สะใจ สะใจ สะใจจริงๆ เนี่ยเห็นไหมถ้วย สะใจอีหลีเด้อ <laughs> มีขนมตบท้ายด้วยจ้า ของหวาน อุ้ยสิบ่อ้วนมาพี่น้อง พูดถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้ ขนมเขาก็อร่อยอร่อย แบบแซ่บ ตบท้ายด้วยขนมหวาน ความอ้วนจะไปไหนเสียต้องมาจ้ะ ไส้ครีม ช็อกโกแลตกับครีม อืมแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อยากรู้อะไรอยากทราบอะไร คอมเมนต์นะจ๊ะ เดี๋ยวบอก คอมเมนต์สิคะ <laughs> คือกันก็ยายหนึ่งแล้วเรียน ติ๊กต็อก คอมเมนต์สิคะ ใต้คอมเมนต์สิคะ คอมเมนต์สิคะนะ ไปข้างนอกอันตรายเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับโลกโซเชียล มีโทรศัพท์เครื่องนึงก็ไม่เหงาแล้ว อยากทราบอะไรอยากถามอะไร คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะบอก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะวันนี้อาหารเย็น สู้ต่อไป กินเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่ากุโซซัมมะญี่ปุ่น ขอบคุณสำหรับอาหารวันนี้ โกโซซัมมะเดสตา โอเคค่ะ บายบาย ขอบคุณค่ะ อิ่มจ้ะ